ความน่ากิน สวัสดีค่ะ เราจะกลับมาที่กับข้าวพื้นฐานกันมั่งนะคะ ก็คือวันนี้จะพาทำ Aloo Baigon Ki Subzi นะคะ อาลูหมายถึงมันฝรั่ง วันนี้จะใช้เป็นมันฝรั่งดิบนะคะ ปอกให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นมะเขือม่วงแบกอนนะคะ ทั้งหมดนี้จะหั่นเครื่องปรุงหลักก็จะมีแค่นี้ค่ะ มันฝรั่งแบกอนเอ่อมันฝรั่งมะเขือม่วง มะเขือเทศ พริกเขียว แล้วก็มาซาล่าปกตินะคะ ก่อนอื่นเราจะหั่นแบกอนก่อนนะคะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามสะดวกเลยเนาะ แล้วแต่ชอบ โอเค นี่คือส่วนของมะเขือม่วงนะคะ ส่วนมันฝรั่ง หั่นชิ้นแบบทำซับจี้อะค่ะ ไม่เล็ก แต่ก็ไม่ใหญ่ เล็กเกินไป มันก็ไม่เป็นซับจี้ ใหญ่เกินไป มันสุกยากอีก เอาพอดีพอดีอ่ะ มะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่หั่นเล็กนะ ถ้าไม่ใส่มะเขือเทศจะใส่เป็นหัวไชเท้าก็ได้อ่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปที่กระทะกันเลยค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันมัสตาร์ดลงไปเราจะทอดมะเขือม่วงก่อนนะคะ เราจะทอดจนมะเขือม่วงเขาสุกเลยนะคะ แต่ไม่ได้ว่าเอาเละนะคะ ทอดให้เขาแบบเป็นสีเหลืองอะค่ะ แห้งดี แล้วก็เอาออกนะคะ ค่ะ เหลืองประมาณนี้นะคะ เอาออกได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ น้ำมันน้อยไป แล้วก็ใส่เม็ดยี่หร่านะคะ เริ่มสเต็ปของการทำกับข้าวละ เม็ดยี่หร่า อ้าว ใบกะวานหาย ไม่ต้องใส่แล้วกันเนาะ ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ที่จริงต้องใส่ใบกะวานนะคะ แล้วก็พริกเขียว เมนูนี้ไม่หอมไม่กระเทียมเลยนะคะ ตามด้วยมันฝรั่งเลยค่ะ เราจะผัดมันฝรั่งให้เกือบสุกเลยนะคะ เอาสุกไปเลยเพราะว่ามันฝรั่งนี้เป็นมันฝรั่งดิบยังไม่ได้ต้ม เราต้องให้เวลากับเขาสักหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นเราจะเจอมันฝรั่งดิบนะคะ ผัดเขาไปก่อนเลย นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมหมิงไม่ผัด เอ่อ ร่วมกันกับมะเขือม่วงไปเลย เพราะว่ามันฝรั่งยังไม่สุก มะเขือม่วงจะเละก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอานางออกไปก่อน เหลือพี่มันฝรั่งเขาผัดโซโล่ไปเลยนะคะ จะปิดฝาช่วยด้วยก็ได้ อ่ะ ตอนนี้มันฝรั่งก็สุกไประดับหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้จะใส่มะเขือเทศค่ะใส่มะเขือเทศลงผัดสักครู่นะคะ ทีนี้เราจะปรุงรสเกลือนะคะ เราจะยังไม่ใส่มะเขือม่วงนะคะ เราปรุงรสแล้วผัดมาซาล่าให้เสร็จก่อน ลูกผักชีป่นนะคะ คนนิดนึง เติมน้ำนิดนึง เดี๋ยวมาซาล่าไหม้ พริกแดงนะคะ มีจาม กระมาซาล่า ผัดไปค่ะ พอมาซาล่าเขาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แม่หญิงจะใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำแล้วนะ เราจะเทตัวมะเขือม่วงที่ทอดไว้ลงไปเลยนะคะ กดให้จมน้ำ ทีนี้ก็ต้มไปค่ะ ปิดฝาก็ได้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆ จนน้ำมันงวดลงไปสักครึ่งหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จแล้ว แล้วเรากลับมาตอนที่เสร็จแล้วกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้ซับจี้ของเราเสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลย แม่หญิงเช็คแล้วว่ามันฝรั่งสุกแล้ว ตัวมะเขือม่วงไม่ต้องห่วงเขาค่ะ เขาทอดมาก่อนแล้วเขาสุกแน่นอน มันฝรั่งเนี่ยให้เอาตะหลิวจิกลงไปนะคะ ค่ะ มันแตกแล้ว แปลว่าสุกเรียบร้อยแล้ว น้ำก็งวดได้ที่แล้วนะคะ เรามาโรยผักชีกันสักหน่อยเนาะ นี่นะคะ โอเค เราไปใส่จานกันเลยค่ะ ก็พร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูความน่ากิน แล้ว ทำวิธีนะนี้นะคะ มะเขือม่วงอ่ะเขาจะไม่เละด้วย ถ้าเราเอาไปผัดรวมกันหมดเลยทีเดียวเนี่ย มะเขือจะไม่เหลือเป็นตัวเลยนะคะ เขาจะเละไปหมดเลย มันก็ดูไม่น่ากินอีก บางที่ไปถาม ต้องถาม พอเขาตักมาให้กินต้องถาม อันนี้อะไรอ่ะ คนตักเขาต้องบอก อ๋อ อ่า กับข้าวชื่อนี้ เขาบอกตาย มองไม่เห็นเลย มองไม่ออกเลยว่ามันคือกับข้าวตัวนี้ เพราะมันเละไปหมดนะคะ เรียบร้อยแล้ว มันฝรั่งกับ มะเขือม่วง แกงนะคะ จะแกงหรือจะผัดก็ตามสะดวก แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ